แล้วทีเนี้ยพอรถหลุดผมลงไปเล่นแล้วรอบนึงแล้วก็ขึ้นรถหนีก่อนแหละ
ใช่
อย่าไประแวงหรือว่าอะไรไฟเลย
ประมูลมันแต่งถูกปะแต่พวกรถธรรมดาก็
เราเป็นเนี่ยนักรบ
ค่าแต่งกับค่าถอด
ไอ้เวทอยู่ไหน
สมัยนั้น
ไอ้เวทเอ๋อปะ
ได้เลย
นี่ไง
โทษทีน้องตามช่วยแล้วไม่ทัน
แถมให้เขา
ไอ้บ้านคนรวยผมว่าไปดักปั๊ม
จังหวะนั้นช่วยเวทได้นะ
เกมก็ดีนะ
กูเจอปั๊มบนปั๊มบน
ไปรับเพื่อนไอ้
ปั๊มบนเวทีเก่าอะ
เวทีเก่า
ไปทางเวที
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เกมใช่ใช่เกมนำแล้วก็
เป็น หัวเมืองเป็นอย่างนี้ทุกแก๊งครับที่เป็นหัวเมืองอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกแก๊งอ่ะ
มาตรฐานใช่ไหม
ใช่ครับไอ้อาบน้ำตรงไหนอ่ะ
ตรงส้วมตรงส้วม
ตอนแรกผม6 4 โมง 5 โมงเย็นแล้วมีคนใช่มาช่วยเพื่อน
แล้วไปแลกไอ้นี่มายังแลกนับ
อะไรนะ4 โมง 4 โมง 5 โมง
ใช่ครับเห็นมีเคสเพื่อนโดนอุ้มก็ไป
นี่
วันนี้ฟื้นเร็ว
กูนี่แหละ4 โมงกับคนเดียวอ่ะ
พี่โดนแล้วเหรอ
โอ้ยผมมา2 คนมีมา2 คน
กูยังไม่ได้ขึ้นโกเฮียอะไรเลยกูเข้ามาไอ้กระดาษทะเลทรายกูโดนถอดแล้ว ตัวกูยังลอยอยู่ตรงท้องฟ้ามันซัดกูแล้ว
ใช่ผมไป
แต่กบบนเขาดีครับมันผมแตก2-3 ยางมันเอาไม่ได้
ไปที่บ้าน
แรงครับพี่กบพี่อะ
แรงดิ
กดมาแล้วพี่กดแล้ว
เดี๋ยวคำ
มันแอคด้วยไง
มันไม่อยากให้มันแอคเนี่ย
ถ้าเราเล่นจริงๆอะมันสกอร์0อยู่แล้วเอาจริงๆอะแต่เราแค่มาโยนให้มันยิ้มเฉย
ๆมันแอคใหญ่อันนี้
มีคำพูดพอคาดได้ไอ้จอกจังไอ้ควายไอ้บอกไอ้นี่ตัวมันบอกว่าไอ้นี่ตัวฟรีเลยนะมึงเนี่ย เลียเขาไปทั่วเลยนะมึง
เป็นเฮีย ชอบด่าเลีย
ก็พวกแม่งเลียกันนั่นแหละชิบหายมันเลื่อมเลยปากดูดกันไก่เฮีย
แล้วไอ้ผู้หญิงตัวแค้นมาผมตายมันมาบัฟผมอยู่
ใช่อ่ะอีตัวนั้นน่ะเหรอ
ใช่
ตัวผมดำมันนะ
ใช่ครับใช่ใช่
ลั่นกับมันไป
สู้ๆครับอีกนิดเดียว VDWT เชียร์
พี่บ๊อบไปกี่นาทีออกอ่ะพี่บ๊อบโดนคนแรกใช่ไหม
3 นาทีครับ3 นาที
ลั่นกับมันไป
จบนี่เราอาจจะมีฮกซุนต่อนะเว้ยเวทน้อง
พี่โอปอผมครับ
ฮกซุนตามด้วยวาเลน
ใส่แม่งหมดอ่ะ เล่นเหมือนอำลา
วาเลนค่อนข้างที่จะเมินคำพูดกู ใช่ไหมไทย
ใช่แล้วคนมันแน่นเลยชมเอาให้มันแผ่ว เอาให้มันแผ่วสัก50 เคสอ่ะ เราต้องการเหรียญไปแลกของแต่ละคนด้วยไงเกาะกันหมดแล้วนี่
บอกให้เปลี่ยนสีฮูดไม่
เราต้อง
เปลี่ยน
ขาดอีก
ไม่เปลี่ยน
30 เคส
ก็ใครหมดมาเอาที่ผมนะผมมีเยอะมากเลยเล่นไม่หมดหรอก
มันเทรดไม่ได้พี่
โอ้ก่อดำ
ให้มันเหนื่อยกันมาดีกว่าให้มันเหนื่อยกันมา จะได้มีอะไรทำนะ
อยากเล่น story กันเลย
เอ้ยของอยู่กับจักรจี้เหลืออยู่3ใบนะมันซื้อต่อผมใบหนึ่ง
สีทองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยของเกาะยังอยู่ที่ผมอีกนะเมื่อวานรับไว้
อยู่ผม16ใบอ่ะพี่ตอด
เหล็กน่าจะเหลืออีกไม่กี่กล่องแล้วนะ แล้วแต่ไอ้ไวเบเหลืออีกประมาณ50ขวดอ่ะ ได้บวก
โอเคครับ ผมมีอยู่ตอนนี้อยู่50M อ่ะ
ล่ำไป
แล้วก็ของชิ้นส่วนรถอ่ะไปขายแบ่งเงินกันไหม
ทีซี
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไว้ทำสนับกับมาเชนี่ ทำเลย
แค่นี้มันก็เล่นได้แล้วครับเอาพอเล่นได้มันก็แบบเยอะแล้วอ่ะ
ทีซี
สนับด้วย
ทีซีมีโทรศัพท์ขายไหม
เดี๋ยวรอไฟใหญ่พี่ตอดแดกเกอร์พี่ได้มันแน่ผมบอกเลย
ได้น้องได้
แดกเกอร์เล่นโคตรมันอ่ะในไฟอ่ะ
กระเป๋า647ครับ
เท่าไหร่ครับ
เลยครับ
พี่ปากอ่างเปาหนูล่ะ
มีแต่อ่างอ้อนนะครับตอนนี้มีแต่อ่างอ้อน
น้อง
ไม่แต่อ่างอ่างเอาได้ป่ะ
มีแต่อ่างอ้อนอ่ะ
เอา
อะไรไหมครับเอาอะไรไหม
เราไหวแฟงพี่ชาย
ไปเอาเคสเพื่อนก่อน
เครียดว่ะ
ไม่เอาเลยหรอกเอาแค่คนเข้าเมืองก่อนนะตอนนี้มีปะ
จากกระทืบมันแล้ว79แล้วห่อเปสัก3 อาทิตย์
โอเค เมื่อกี้ผมช่วยมาแล้วนะ
เก่งนะแฟงไปต่อ
จบ
พี่เราเล่น80ใบใช่ไหม
ถ้าสมมติ80ใบจบแล้วแบบไปเล้ามันได้ไหมบอกว่าคนข้างหลังผมไม่ยอมอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
คือพอตีจบเราคุยทีซีมันทีซีเขาบังคับจบทุกอย่างเลย
มันมี protect ใช่ไหม
ก็ยังใช่ใช่พอมี protect
protect กี่วันครับที่นี่
มันแล้วแต่คำนวณจากการที่มันตี
ใช่
ไม่แต่
การที่เล่น
3 วัน 7 วัน
ไม่ได้เสียเงินมัน ไม่นาน
ใช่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 เขา
3 วัน
ค่อยไปเล้ามันอ่ะ
พี่ได้เท่าไหร่เกณฑ์ที่พี่ได้เท่าไหร่
เรามี
ได้มา90,000
จะเตรียม
ได้70,000โอ้เองจะกิ่งทำไมอ่ะ
น่าจะ6
เอ้ยไปเอาใส่ skin ทองดีกว่าลืมเลย
ใส่อะไรไปเขาก็คงยังไม่รักคุณหรอกนะตอนเนี้ย
ไม่ขาย
เข้าใจไหมถึงใส่ skin ทองอ่ะเขาก็ยังไม่รักคุณนะ
804
แต่คุณไลออนตอนนี้อาการไม่ค่อยดีนะคุณมีเบอร์ติดต่อเขาไปไหม
เขาไม่ตอบเลยตั้งแต่พี่ทักว่าสิงโตเล่าที่แล้วอ่ะ
ตอบทักไปว่าเป็นไงบ้างช่วงเนี้ย ได้ข่าวว่าอาการ ไม่ค่อยดีหรอลองถาม
เราก่อนเขายังไม่ตอบเลยจะให้หนูทักไปเขาก็ไม่ตอบเหมือนเดิม
ทักไปบอกเขาว่า กินอันเนี้ยนะแบบน้ำใต้ศอกมันไหลออกจากตาพิมพ์ไปอย่างเงี้ย มันไหลลงมาอาบท่วมหัวใจบอกเขาไป
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่เขียน ยิงบอลไม่เข้าอ่ะจะไปกับ ใครได้อ่ะบอกไลออนไปอย่างเงี้ย
โอ๊ยแต่อันเก่าเขายังไม่ตอบเลยนะ
ช่วงนี้เขาเน็ตเขาโดนตัดอะแต่เหมือนเขาเติมเน็ตมา จ่ายรายเดือนละ อย่าถ่ายรูปผมครับอันนี้ผม ขึ้นศาลนะโอเค
มันคาด ปิดตาไว้แล้ว
ถามต๊อดติดิทำไมตัวโหม่งไม้ JAK ไม่ขึ้นสตรีม
ขึ้นแล้วครับน่าจะขึ้นแล้วนะเห็นเขาบอกเนี่ยนี่แชทอะ
แฟน
ขอบคุณครับพี่
อันนี้แฟนไอ้แบร์ใช่ไหม แหม ครวย แบร์มีแฟนแล้วนะ
นะ
ก็คนเมื่อกี้หัวสีชมพูน่ะ ไอ้แบร์เปลี่ยนผมไม่ได้ก็เลยไปแต่งสีรถให้เป็นสีผมอ่ะ
คนนู้นน่ะคนไกลอ่ะ
เออได้ คนไกล ผมเปลี่ยนสีไม่ได้ก็เลยไปเปลี่ยนสีรถให้เขาเช็ด เคียปาร์คมึงเมื่อกี้มึงคุมความลับเป็นอยู่นะ
พี่ผมเมย์อะเมย์แป๊บ
แหม ครู ไอเวสเที่ยงคืนนั้นเห็นมาด้วยกัน ลงรถมาด้วยกันนะคลือกันเลย
ใช่
เออ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นแบร์เล่นลงเล่นร้านเท่าไหร่อ่ะ ฟอร์มบอกว่าจะไปทำสนับ
พี่ตอนเหลือกี่นาทีพี่
โอ้เหลือเยอะครับ19
เก็บเพื่อนแล้วกระจายออกเลย
เพื่อย่ามันมาทางใคร
พี่ปาร์คพี่ไม่พกบัตรทีเดียว
แม่งกระสุนแบบเวลายิงหมดอย่างเร็วอ่ะผมยิงกดมันไม่ได้อ่ะ
ใช่
ยิงล้อรถก็หมดแล้วมั้งไอ้แค่30 นัดน่ะ
ใช่ใช่ พอมัน
เหมือนบังคับให้ต้องบวก6อ่ะเนาะครับบวก5มันแบบ เล่นได้แหละครับมันเล่นได้แต่ว่าแบบเอาไว้ยิงยางเฉยๆ
เล่นได้แต่ต้องมีกระสุนในรถตลอด แล้วมันก็จะไปเสีย timing ต้องไปลงไปเอากระสุนลงไปเติมกระสุน
บวก6กำลังดีพี่แบบพอดีอ่ะ
ใช่60 นัดแม่งก็ยิงตาเหลือกแล้ว คือวันนี้ถ้าพวกมันไม่มาเติมนะ มันจบ แต่แม่งเติมเร็วขาย
ของเกาะก็เกินอย่างเยอะอะอยู่ที่พี่เต๋อเท่าไหร่
ไม่พี่เทรดมาที่พี่แล้วมีประมาณ800มั้งอย่างละ800อ่ะ
1,500รวมที่ผมอีกประมาณ650อ่ะ
พี่เปาก็ตีวอติดแล้ว ไม่เป็นไรทำกระสุนไม่ทำกระสุนก็โพสต์ขายคืน ไอเดล มันล่ำเองรับเลยนะ มันเอาพี่จังหวะนั้นเนาะเขา
โอ้โห โดนฤาษีบทยาดิเฮียแม่งตีกลางอากาศอ่ะกระโดดหนีมาละ
หันไปเดลล้มไลชิโร่ไป
ใครติดนานโซ่
ผมคนสุดท้าย
พี่ต๊อดนานสุดเหรอพี่
17 นาทีไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอก
โอเค พี่ต๊อด17 นาทีใช่ไหม
ไอ้ฮาบามึงรอดอีกแล้วนะ
พี่ต๊อด17 นาทีบอสเราเดี๋ยวกลัวแม่งจริงนะไอ้เหี้ยแม่งอุ้มบอสเราอ่ะสัตว์
มึงรวมคนก่อนเลย เดี๋ยวมันเอาเรื่อยๆตอนเนี้ย
พี่ต๊อดมีโทรศัพท์ยัง
แล้วเดี๋ยวรวมมันเดี๋ยว
มีครับมี
โอเคพี่ ไม่ก็เข้าวอลก็ได้พี่ถ้าพี่ออกไปอ่ะ